เป็นนักธุรกิจทำอสังหาริมทรัพย์
เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
Telesales ครับ ขายประกันทางโทรศัพท์ครับผม
ธุรกิจส่วนตัวของที่บ้านค่ะ
แม่ค้าออนไลน์ค่ะ
ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ
เป็นพนักงานประจำค่ะ ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยวิศวกร
1 ปีค่ะ
เกือบ 3 ปีแล้วครับ
เข้าเดือนที่ 7 แล้วค่ะ
2 ปีแล้วครับ
7 เดือนค่ะ
1 ปีค่ะ
2 ปีค่ะ
ก็มองเห็นโอกาสค่ะ
ลองมองหาอาชีพใหม่ๆครับที่มันพอมีเวลา
ช่วงโควิดก็เลยมองเห็นธุรกิจออนไลน์
มองหาแบรนด์ที่ไม่ต้องสต็อกของ
การเรียนการสอนคือตอบโจทย์
มองเห็นโอกาสทางธุรกิจ
การเป็นพนักงานประจำอ่ะมันมีเพดานรายได้
ถ้าเป็นขายตรงอ่ะประสบการณ์ของแม่ค้าออนไลน์จะไม่เลือกเลย
เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้ว ถ้าไม่ดีไม่เลือกแน่นอนค่ะ
อยากให้มาศึกษาให้มาเรียนรู้ก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า
แต่พอเราเข้ามาศึกษาคนที่ไม่ได้เก่งออนไลน์ก็สามารถที่จะเก่งขึ้นได้
ทั้งตัวระบบข้อมูลต่างๆ มันคนละเรื่องกับที่เราคิดเลยครับผม
ธุรกิจ The iCon ก็คือซื้อมาขายไป ไม่ใช่เป็นธุรกิจเครือข่าย
คนรู้จักเยอะแต่คนรู้จริงน้อย คุณต้องเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง
ดีมากเลยครับ เพราะว่าช่วยเหลือกัน
เหมือนครอบครัวครับ
เรามีกันแบบทุกเพศทุกวัย
มีแต่สังคมทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง
ที่พึ่งพากันทุกคนช่วยกัน
อบอุ่นมากๆเลย แล้วก็มีการแชร์จากประสบการณ์ของรุ่นพี่ค่ะ
ด้วยความเป็น The iCon ทำให้แบบว่าเอ๊ะทำไมสังคมออนไลน์มันดีแบบนี้ ซึ่งมันผิดจากที่เราเคยได้ฟังมาแต่ก่อน พอได้เขามาสัมผัสจริง ๆ คือรู้สึกรักค่ะ